กรรมาธิการกิจการศาสนา สอบวัดไอ้ไข่ เจอตอกกลับ กรรมการถามหาผู้ร้องเจตนาอะไร ยันดำเนินการถูกต้อง สส.พลังประชารัฐนำกรรมาธิการกิจการศาสนาศิลปวัฒนธรรม บุกสอบข้อเท็จจริง วัดไอ้ไข่ อ้างมีผู้ร้องเรียน ท้ายสุดเจอวัดตอกกลับประเด็นไร้สาระ หึงกรรมการวัดแฉไอ้โม่ง กรรโชกโควต้าวัตถุมงคล 20% เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ที่วัดเจดีย์ ตำบลฉลอง อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดชื่อดังหรือที่เรียกอีกชื่อคือ วัดไอ้ไข่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังโด่งดังไปทั่วประเทศ นายรงค์ บุญสวยขวัญ สส.นครศรีธรรมราช รองประธานกรรมาธิการกิจการศาสนาศิลปวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร นำคณะกรรมาธิการจากพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล รับฟังการสอบข้อมูลเท็จจริง ในทริปที่เรียกว่าการอุปถัมภ์คุ้มครองศาสนาและศิลปวัฒนธรรม ได้นิมนต์พระครู พุทธเจติยาภิมล เจ้าอาวาสวัดเจดีย์มาให้ข้อมูล โดยมีพระราชปริยัติเวที เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช ฝ่ายมหานิกายร่วมรับฟังและให้ข้อมูล ขณะเดียวกันนางสาวพิมพัทราวิชัยกุล สส.นครศรีธรรมราช เจ้าของพื้นที่ นายชัยชนะ เดชเดโช นายเทพไทย เสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ เข้าร่วมฟังด้วย มูลเหตุที่คณะกรรมาธิการได้เข้าติดตามข้อเท็จจริงนั้น สืบเนื่องจากคณะกรรมาธิการอ้างว่าได้รับหนังสือร้องเรียนจากผู้ที่ใช้ชื่อว่านายพานุวัฒน์ พรหมพัฒน์ ตัวแทนผู้ขายลอตเตอรี่ ทำหนังสือร้องเรียนผ่านประธานกรรมาธิการ อ้างสาระสำคัญว่าชมรมผู้ขายลอตเตอรี่นครศรีธรรมราช ไปขายในวัดเจดีย์แล้วถูกชายฉกรรจ์ใช้อิทธิพลคุกคามผู้ค้า อ้างว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อสารมวลชนหลายแหล่ง นายรงค์ บุญสวยขวัญ รองประธานในฐานะประธานคณะ ได้เปิดประเด็นสอบถามถึงการเป็นวัดเจดีย์นั้นเป็นวัดที่แก้บนหรือวัดที่ให้เช่าวัตถุมงคลหรือไม่ ทำให้กลุ่มผู้นำชุมชนที่เข้ามาติดตามรับฟังนั้นเริ่มแสดงความไม่พอใจ ทางพระครูพุทธเจติยาภิมลชี้แจงทำความเข้าใจถึงที่มาของวัด พร้อมทั้งลักษณะการบริหารการจัดการในวัด มีชุมชนรอบวัดเป็นเนื้อเดียวกับวัด เป็นผู้ดำเนินการ โดยเฉพาะการดูแลบริหารการจัดการพื้นที่วัด มีผู้ที่ค้าขายในวัดสามารถทำได้เพียง 58 ครอบครัวเท่านั้น จาก 64 ครอบครัวทั้งหมดที่มีอยู่กับวัดมาดั้งเดิม ตั้งแต่ใครยังไม่รู้จักไอ้ไข่ ดูแลวัดอุปถากพระสงฆ์ ดังนั้นชุมชนโดยรอบควรที่จะมีสิทธิ์ภายในวัดก่อนคนอื่น ด้านนางสาวพิมพัทรา สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้นายณรงค์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการชี้แจงที่มาของการลงพื้นที่ พร้อมทั้งสรุปประเด็นเรียกร้องให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้หลงประเด็น แล้วให้การดำเนินการไปตามประเด็นตามขั้นตอนที่ถูกต้องของสภาผู้แทนราษฎรที่มีแนวทางปฏิบัติอยู่แล้ว ขณะที่นายชัยชนะ เดชเดโช สส.นครศรีธรรมราช ได้ตั้งข้อสังเกตการทำงานของคณะกรรมาธิการข้ามขั้นตอนหรือไม่ เนื่องจากยังไม่มีการเรียกผู้ร้องและผู้ถูกร้องเรียนไปให้ข้อมูลที่คณะกรรมาธิการ แต่มีการลงพื้นที่แล้ว นายดำรัสเพชรทัพ ข้าราชการครูเกษียณ ผู้อาวุโสในชุมชนวัดเจดีย์แสดงความเห็นในที่ประชุมว่า การร้องเรียนนั้น ตัวตนผู้ร้องเรียนเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับวัดเจดีย์พร้อมทั้งเปรียบเทียบว่า หากจะร้องต่อกรรมาธิการไปขายลอตเตอรี่ในวัดพระมหาธาตุไม่ได้ กรรมาธิการจะรับร้องเรียนหรือไม่ และตั้งข้อสังเกตว่าการร้องเรียนนั้นเป็นการจัดตั้งขึ้นมาใช่หรือไม่ พร้อมทั้งระบุว่าชาวบ้านที่มาวันนี้คือชาวบ้านที่อยู่รอบวัดเจดีย์ พร้อมตอบคำถามนายณรงค์ที่ตั้งไว้ว่าเป็นวัดแก้บนเป็นวัตถุมงคลหรือไม่ ที่นี่คือประเพณีเราแก้บนไอ้ไข่กันตั้งแต่การทุบหลังคา ตั้งแต่เจ้าอาวาสยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ดังนั้นวัฒนธรรมของชุมชนวัดเจดีย์คนอื่นไม่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องได้ และย้ำว่าทรายทุกเม็ดของวัดเจดีย์ไม่มีเม็ดไหนที่รัฐเคยให้ ทั้งยังตั้งคำถามว่าคณะกรรมาธิการเป็นเครื่องมือให้ใครหรือไม่ ซึ่งก็ไม่ขอยืนยันแต่ขอฝากไว้ ขณะที่พระครูพุทธเจติยาภิมลเปิดเผยภายหลังว่าทั้งพระสงฆ์และชาวบ้านรู้สึกงุนงงกับคณะกรรมาธิการมาแบบนี้ไม่ใช่ตรวจสอบ ซึ่งต้องว่ากันด้วยเหตุผล เข้ามาแบบนี้น่าจะเรียกว่าประเมินใน3ประเด็นหลักๆ คือ เรื่องการจัดการค้าขาย คือชุมชนดำเนินการ บัญชีวัดก็ทำมานานแล้ว และเรื่องของสิ่งแวดล้อม วัดกำลังเร่งแก้ไข แต่เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าใน3ประเด็นนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือร้องเรียน พระครูพุทธเจติยาภิมลระบุว่าใช่ แต่ขึ้นต้นไม้ต้องมีทางลง คณะกรรมาธิการคงเลือกสรุปลงทั้ง3ประเด็น ถ้าไปเรื่องอื่นคงไม่จบวันนี้ ส่วนเบื้องหลังของขบวนการร้องเรียนนั้น เขาคงไม่ชอบใจ เรามีหน้าที่ตอบก็ตอบไป อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการวัดที่มีหน้าที่รับผิดชอบวัตถุมงคลรายหนึ่ง ได้ให้ข้อมูลว่า ก่อนหน้านี้มีบุคคลรายหนึ่งเป็นที่รู้จักกันดี ได้เข้ามาเจรจาต่อรอง ทำนองขอแบ่งโควต้าวัตถุมงคลทุกรุ่นที่วัดสร้าง รุ่นละ 20% ของที่จะสร้าง โดยอ้างว่านำไปแบ่งให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่วัดไม่สามารถจัดให้ได้ เนื่องจากทำในรูปกรรมการและชุมชนเป็นคนดำเนินการทุกอย่าง ต้องโปร่งใส การได้วัตถุมงคลมีขั้นตอนอยู่แล้ว หลังจากที่มีการปฏิเสธ เรื่องการร้องเรียนก็เกิดขึ้น ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องด้วยกันหรือไม่ ด้านนายภานุวัฒน์ พรหมพัฒน์ ผู้ร้องเรียน ได้กล่าวอย่างเปิดอกว่า เป็นผู้ร้องเรียนจริงในฐานะที่เคยประสบเหตุที่เอาลอตเตอรี่ไปขาย แล้วถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ เนื่องจากไม่มีสิทธิ์ขายภายในวัด ส่วนการร้องเรียนนั้นเป็นการตกกระไดพลอยโจร มีผู้ที่ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ไม่มีช่องทางที่จะดำเนินการในฐานะที่เคยประสบเหตุ จึงขอให้เป็นการร้องเรียน โดยยอมรับว่ามีผู้ที่ให้ร้องเรียนนั้นออกค่าเครื่องบิน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ ส่วนการที่คณะกรรมาธิการลงมาสอบข้อเท็จจริงภายในวัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่ ยอมรับว่าในฐานะผู้ร้องเรียนไม่ทราบเรื่องและยังไม่ได้รับการประสานงานไปให้ข้อมูลเลย หลังจากส่งหนังสือร้องเรียนไปแล้ว ขอบคุณข้อมูลจากเพจมีดี